สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำ1ใน 3 ของ quest ความปรารถนาของลุงโซไฮนะครับ ซึ่ง quest นี้จะชื่อว่าทหารรับจ้างที่หลบซ่อนนะครับ โอเคผมต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าเพื่อนๆเห็นประตูด้านหลังใช่ไหมครับ ประตูทางเข้าโบราณสถานเนาะคือมันเปิดไปแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมาครั้งแรกเนี่ยมันจะยังปิดอยู่นะครับ ซึ่งตำแหน่งของประตูก็จะอยู่ตรง เพื่อนๆ warp มายัง warp นี้นะครับตำแหน่งประตูก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ พอเพื่อนๆมายังบริเวณนี้เพื่อนๆจะเห็น ผู้หญิงที่เป็นโจรเออราไมนะครับ มีแสงขึ้นหัวเนาะให้เพื่อนๆตามผู้หญิงคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับเขาจะบอกรหัสทางเข้าประตูกับเรานะครับ ซึ่งพอเราเปิดประตูได้เนี่ยเราจะได้ achievement ด้วยนะครับ โดยให้เพื่อนๆ คืออันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะแต่ว่าผมอาจจะใช้วิธีการเปลี่ยนจากเดิน เปลี่ยนจากวิ่งเป็นเดินนะครับ ก็เดินตามเขาไปเรื่อยๆเนาะ ก็ทิ้งระยะห่างเขาไปสักนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเขาจะพูดรหัสขึ้นมานะครับ ซึ่งตอนแรกเขาจะยังไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นรหัสที่ 1 หรือรหัสที่ 2 นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะเน้นตัวเข้มมาให้นะครับ อันนี้ก็คือรหัสที่แท้จริงนะครับ ให้เพื่อนๆจำแค่คำว่าบาร์ก็พอนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งไปยังหน้าประตูได้เลยนะครับ เพื่อทำการเปิดประตูเนาะ แต่ว่าผมแนะนำว่าอย่าไปทำให้พวกศัตรู alert นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกดประตูไม่ได้เนาะ จะเสียเวลาสู้มอนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดประตูเลยครับ โอเค จำแค่คำว่าบาร์นะครับ ก็คือคำตอบบนเนาะ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้ achievement มานะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆวิ่งเข้าไป ยังในสุดของถ้ำนะครับ ก็จะมีรังโจรอยู่เนาะ พอเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ก็ทำการเคลียร์พวกกลุ่มเออราไมแถวนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเก็บกล่องไม้ที่อยู่ใกล้ๆกับกล่อง Luxury นะครับจะเจอกับ
宝箱も蛇を穴からおびき出すことができるのね。
บันทึกแลมเดเวลเลอร์นะครับ เพื่อนๆก็เอากลับไปให้คุณลุงโซหายก็จะเป็นอันจบ quest แล้วนะครับ นี่นะครับตำแหน่งของกล่องเนาะก็กล่อง Luxury อยู่นี่นะครับ แล้วก็กล่องไม้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนกล่อง Luxury ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆส่งซีไลน์ทั้งหมด 3 จุดนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมทำกันนะครับ พอเพื่อนๆกลับมาคุยกับคุณลุงก็จะเป็นอันจบ quest แล้วนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเข้าไปในโบราณสถานนะครับ เพื่อทำ quest ทหารรับจ้างที่หลบซ่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ